กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานกันต่อครับในคลิปนี้จะพาไปฟังชะตากรรมเจ้าศรีสัง พระราชนัดดาพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศลี้ภัยการเมืองสู่เขมร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เจ้าศรีสังเป็นพระโอรสในกรมพระราชวังบวรสถานมงคลพระราชโอรสในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง ชะตากรรมชีวิตของเจ้าศรีสังหลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกและทรงลี้ภัยไปพึ่งกษัตริย์เขมรนั้นสำคัญมากเพราะเกี่ยวข้องกับการสร้างความชอบธรรมของพระเจ้าตาก ในการขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของไทย เจ้าศรีสังกับชีวิตหลังกรุงแตก หลังกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่า เจ้าศรีสังลี้ภัยมาพึ่งบารมีกษัตริย์เขมรคือพระนารายณ์ราชาพงศาวดารเขมรกล่าวว่า ในปีกุล หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หรือปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ และจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า พม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาแตกเสียกรุงแก่พม่าพม่าได้จับพระราชวงศานุวงศ์กษัตริย์ไทยและกวาดต้อนครอบครัวนำจากเมืองไทยไปเมืองพม่าเป็นอันมาก ในครั้งแผ่นดินสมเด็จพระบรมราชาที่สามพระที่นั่งสุริยามรินทร์เจ้าเสสังออกรบแพ้พม่าหนีจากกรุงศรีอยุธยามาพึ่งบารมีพระบรมบพิตรณกรุงกัมพูชาบดีสอดคล้องกับจดหมายของมองซิเออร์คอ บาทหลวงฝรั่งเศสซึ่งได้บันทึกไว้ว่า เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปีกลายนี้ได้มีเจ้าไทยหนึ่งองค์พระนามว่าเจ้าศรีสังได้เสด็จมายังเขมร เจ้าศรีสังองค์นี้เป็นพระราชโอรสของพระมหาอุปราช ทรงพระนามว่าวัง ฝ่ายเจ้าศรีสังมีพระชนเพียง ยี่สิบสอง ปีบาทหลวงของฝรั่งเศสกล่าวถึงอุปนิสัยของเจ้าองค์นี้ด้วยว่า ทรงมีอัธยาศัยดีพระทัยกว้างพระปรีชาสามารถเฉียบแหลมเกินอายุ โปรดพวกเข้ารีดนับถือพวกฝรั่งเศสและเคยมีพระดำริที่จะเสด็จไปยังประเทศยุโรป มองซิเออคอเล่าว่าเมืองอยุธยาเสียแก่พม่าแล้วนั้น เจ้าศรีสังได้ลี้ภัยพวกพม่าอยู่ตามป่าประมาณสามเดือน เมื่อพม่ายกทัพกลับไปแล้วจึงเสด็จมายังบางกอก แล้วจากบางกอกก็เสด็จมายังบางปลาสร้อยหรือชลบุรี เมื่อพระเจ้าตากทราบว่ามีเชื้อเจ้าวงกรุงศรีอยุธยามาประทับที่บางปลาสร้อย จึงได้จัดเรือออกไปจับเจ้าศรีสังมายังเมืองจันทบุรี อย่างไรก็ตามในจดหมายดังกล่าวไม่ระบุว่าเจ้าศรีสังได้ทราบเรื่องที่พระเจ้าตากมีพระราชประสงค์ให้จับพระองค์มายังเมืองจันทบุรีหรือไม่สันนิษฐานว่าคงทราบพระองค์ดีเพราะมิเช่นนั้นคงไม่เสด็จลี้ภัยไปยังเมืองยวนและเมืองเขมร โดยเจ้าศรีสังได้รับความช่วยเหลือจากพวกเข้ารีดซึ่งต้องการช่วยเหลือให้พระดำริสำเร็จผลคือการเสด็จไปยุโรปต่อมาเจ้าศรีสังล่องเรือมาถึงเมืองฮอนดัดแต่พวกบาทหลวงทราบนิสัยเจ้าเมืองคันเขาเป็นอย่างดี จึงจัดแจงให้เสด็จต่อไปตามลำน้ำจนถึงเขมร ณ เมืองเขมร เจ้าศรีสังยังอยู่ภายใต้การดูแลของพวกบาทหลวงเป็นสำคัญ เมื่อเจ้าศรีสังได้เข้าเฝ้ากษัตริย์เขมร ก็ทรงยินดีต้อนรับ เพราะเห็นว่าเป็นเชื้อพระวงศ์กรุงศรีอยุธยา กระทั่งเจ้าศรีสังกลายเป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์ มองซิเออร์เคอร์บันทึกว่า แล้วพระเจ้ากรุงเขมรได้มีรับสั่งให้สร้างวังแก่เจ้าศรีสัง โดยทำด้วยไม้ไผ่ เจ้าศรีสังได้ประทับที่วังนี้ โดยไม่สู้เต็มพระทัยเท่าไหร่นัก และได้อยู่กับพระเจ้ากรุงเขมร จนพระเจ้ากรุงเขมรโปรดปรานมาก เจ้าศรีสังจึงวิตกว่าจะเสด็จออกจากเมืองเขมรไม่ได้เสียแล้ว เมื่อเจ้าศรีสังจะลี้ภัยมายังเมืองเขมร แต่ก็ยังคงมีพระประสงค์ที่จะเสด็จไปยังประเทศยุโรป เป็นที่น่าสังเกตว่า พระองค์ไม่ได้รู้สึกมั่นพระทัยว่า การประทับอยู่เมืองเขมรนั้นทำให้พระองค์ปลอดภัย โดยหากเทียบกับการเลี่ยงชีวิต เดินทางไปยังยุโรป ก็อาจจะคุ้มค่ามากกว่าหรือไม่ เหตุการณ์ต่อมาปรากฏว่า เจ้าเมืองคันเขาเกิดความไม่พอใจและริษยาขึ้น ในการที่เขมรได้รับรองเจ้าศรีสัง และเคืองว่าเจ้าไทยได้ผ่านบ้านเมืองของตัว โดยตัวหารู้เรื่องไม่ จึงต้องการให้นำตัวเจ้าศรีสังมายังเมืองคันเขา เพราะเหตุใดพระเจ้าตากจึงต้องการตัวเจ้าศรีสัง จดหมายอีกฉบับหนึ่งของมองซิเออร์อาโตบันทึกเล่าว่า ในเวลานั้นเจ้าเมืองคันเขาได้รับพระราชสารจากพระเจ้าตากฉบับหนึ่ง มีพระราชประสงค์ถึงเจ้าเมืองคันเขาให้ส่งตัวเจ้าศรีสังมาให้พระองค์ ถ้าส่งเป็นไม่ได้ก็ให้ส่งตาย ในการนี้ได้พระราชทานสิ่งของอย่างดีมาให้ด้วย มีปืนใหญ่สองกระบอกหล่ออย่างแบบยุโรป และยังทรงสัญญาว่า ถ้าเจ้าเมืองคันเขาส่งตัวเจ้าศรีสังได้แล้ว พระเจ้าตากจะส่งปืนชนิดนี้มาให้อีกหลายกระบอก ซึ่งฝ่ายเจ้าเมืองคันเขาไม่เคยเห็นปืนอย่างนี้เลย มีความยินดีที่ได้มาสองกระบอก และกระหายอยากได้อีก จึงได้ให้เที่ยวค้นหาตัวเจ้าศรีสังให้จงได้ ทว่าเจ้าเมืองคันเขาทราบว่า เมื่อครั้งที่เจ้าศรีสังผ่านมายังเมืองของตน พวกบาทหลวงฝรั่งเศสได้เสือกใส่ให้ไปยังเมืองเขมรอย่างเงียบๆ เจ้าเมืองคันเขาโกรธพวกบาทหลวงจึงจับมาคุมขังไว้ยังในคุก จากนั้นจึงได้มีการเจรจากันระหว่างบาทหลวงกับเจ้าเมืองคันเขาและฝ่ายยวน โดยให้มองซิเอออาโตเดินทางไปยังเมืองเขมร เพื่อเจรจาให้เจ้าศรีสังเสด็จมายังเมืองคันเขาแลกกับการปล่อยตัวบาทหลวง มองซิเอออาโตเองก็เป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์อันดีกับเจ้าศรีสัง แต่ก็ต้องการช่วยเหลือบาทหลวงด้วยกัน จึงตั้งเงื่อนไขไว้ว่า ก่อนที่จะไปยังเมืองเขมร ต้องปล่อยตัวบาทหลวงที่ถูกคุมขัง หากเจ้าศรีสังเสด็จมายังเมืองคันเขาแล้วจะต้องไม่ควบคุมกักขังพระองค์ในการที่จะไปเมืองเขมรนี้มิใช่ไปในฐานะราชทูตเพียงแต่ไปกราบทูลเจ้าศรีสังอย่างเดียวเท่านั้น เจ้าศรีสังจะเสด็จมาหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพระองค์เองบัตรหลวงไม่รับรองว่าจะเสด็จกลับมาตามคำกราบทูล มองซีเอออาโตเข้าเฝ้าเจ้าศรีสังที่เมืองเขมร เจ้าศรีสังทรงทราบดีว่ามาเข้าเฝ้าด้วยเหตุใดจึงรับสั่งว่าทำอย่างไรก็ไม่เสด็จไปเมืองคันเขา พระทรงทราบเป็นการแน่นอนว่าเจ้าเมืองคันเขาจะจับพระองค์ส่งให้แก่พระเจ้าตากและยังได้รับสั่งต่อไปว่าการที่พระเจ้าตากได้ส่งของดีๆมาให้เจ้าเมืองคันเขานั้นก็เท่ากับซื้อศีรษะของข้าพเจ้าเท่านั้นสันนิษฐานว่าเจ้าศรีสังคงมีพระประสงค์ลี้ภัยอยู่กับพวกบาทหลวงเป็นหลัก ไม่ได้เลือกว่าจะประทับอยู่ที่เมืองยวนหรือเขมรและคงทรงมุ่งมั่นเดินทางไปยุโรปให้ได้ เมื่อตอนที่เสด็จมายังเมืองคันเขานั้น พวกบาทหลวงคงเห็นว่าหากลี้ภัยอยู่ที่นี่จะเป็นการไม่สะดวกเพราะด้วยตัวเจ้าเมืองคันเขานั้นเป็นคนโมโหร้ายยิ่งดื่มสุรายิ่งโมโหร้ายหนักพวกบาทหลวงจึงเสือกใส่ให้ไปอยู่เมืองเขมรแทน ซึ่งได้รับการต้อนรับจากที่นั่นเป็นอย่างดี สุดท้ายแล้วเจ้าศรีสังก็ไม่ได้เสด็จกลับไปยังเมืองคันเขา ต่อมาในจดหมายของมองซิเออร์มอวันเล่าเหตุการณ์ว่า ในเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสอง เจ้าเมืองคันเขาได้เกิดเป็นอริขึ้นกับพระยาตากพระเจ้าแผ่นดินสยามองค์ใหม่ นั่นจึงนำมาสู่สงคราม จดหมายรายวันทัพสมัยธนบุรี คราวปราบเมืองพุทธมาศและเขมรปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสี่ ระบุว่ามาบัดนี้จะส่งองค์รามขึ้นไปราชาภิเษกณกรุงกัมพูชาธิบดีตัวเจ้าเสสังเจ้าจุ้ยและข้าหลวงชาวกรุงซึ่งไปอยู่เมืองใดจะเอาให้สิ้นแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าตากยังคงมีพระราชประสงค์ให้จับตัวเจ้าศรีสังให้จงได้นั่นเพราะเพื่อสร้างความชอบธรรมในการขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ของไทยเมื่อตีเมืองคันเขาหรือพุทธไทยมาศได้แล้วก็ไปตีเมืองเขมรต่อ จดหมายรายวันทัพสมัยธนบุรีระบุว่า พระองค์รามราชาบอกหนังสือมาถึงณศาลาศาลาเอาหนังสือบอกกราบทูลพระ ใจความว่า พระองค์อุทัยเจ้าเสสังหนีไปแคว้นเมืองยวนยวนไม่ให้เข้าไปจึงยกทัพกลับมา พระองค์ราชาให้ทหารไปเกลี้ยกล่อมพบกองทัพทหารอุทัยได้รบกันกองทัพพระองค์อุทัยแตก เจ้าศรีสังได้ลี้ภัยอีกครั้งโดยหลบหนีไปยังเมืองยวนปรามินเครือทองวิเคราะห์ว่าคงไม่ได้ถูกจับในเหตุการณ์นี้เพราะหากถูกจับได้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องกราบทูลแต่ไม่ได้ปรากฏในจดหมายรายวันทัพสมัยธนบุรีแต่อย่างใด กระทั่งณวันอังคารเดือนอ้ายแรมสามค่ำพระเจ้าตากยกกองทัพหลวงคืนสู่พระนคร ไม่กี่เดือนต่อมาชะตากรรมเจ้าศรีสังปรากฏในพงศาวดารเขมรว่ารู้ถึงเดือนสามในปีเถาะ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นี้ เจ้าเสสังหรือศรีสัง ซึ่งเป็นเจ้าไทยที่หนีกรุงศรีอยุธยา ครั้งเมื่อพม่ามาตีเมือง มาอยู่เมืองเขมรนั้น ได้สิ้นพระชนลง ปิดฉากชีวิตเจ้าศรีสัง รัชทายาทกรุงศรีอยุธยา ที่ทรงลี้ภัยณเมืองเขมรนานหลายปี ขอขอบคุณแหล่งที่มา ศิลปะแม็ก ดอท คอม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ